กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อนที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไล สวัสดีเอฟซี ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องสาวบัวไล พบพ้อกันยามแลงพี่น้องเอ้ย เฮามาเห็นพ่อเจ้ยเก็บ พ่อเจ้ยเก็บ
สวัสดีพี่น้อง
ป๊าดพี่น้อง
สามดอกนี่บ่จัก
เฮ้ย งาม คือดอกใหญ่แท้เนี่ย
งามงาม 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 งามอีหลี แกงแซ่บแซ่บ
ดอกงามแท้ๆพี่น้องเอ้ย
มาเลียน
มาเลียนๆกันบ่เอ้ย เจ้าหาเบิ่งหมู่มันพอสาวเจ้ยวะ เจ้าว่าออกบ่จัก เฮามาค่ำโพดเนาะเฮ้ย แม่ว่าอันอยู่พุ้นยังมีดอกน้อยๆอีกเด้ อยู่เทิงนะ เฮามากับ
สบายดีพี่น้อง
แม่มี
สบายดีป้าลุง
พ่อเจ้ย เฮาลงห้วยพี่น้อง มีหยังเฮาก็เอาพี่น้องเอ้ย มีเห็ดเฮาก็เอา มีปูมีปลาเฮาก็เอา หากินยามแลงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดแหละ บ่หาก็บ่ได้กิน เอาในไสเฮ้ย เจ้าว่าอยู่อันเห็ดปวกออกบ่จังแท้นะ บ่ออกเลยบ่
มาบ่มีกอไผ่
ตาย ตายสถานเดียว คันขาก ปิ้นท้องด้วย จับอันนั้นลูก
เอาไว้ต้องจับใบยางมันติด
อ่ะ มึงจะเอาหยังจับ
บ่ต้องแล้ว ยางมันสิติด
ตอนแรกว่าสิใส่มือ บัดนี้ย่านยางมันติดเนี่ย พี่น้อง อย่าหันไปใส่ตัวเอง พี่น้องเห็นยังบ่นี่ เห็นเลขยังบ่นี่ แต่สาวบัวไลบ่เห็นหยังเลย ไม่เห็นอะไรเลย ป้าลูก พ่อเจ้ยน่ะบ่ได้ย่าน ปิงก็บ่ย่าน คันคากก็บ่ย่าน บ้งก็บ่ย่าน ย่านแต่หยังเจ้ย หึ ย่านแต่งู ย่านแต่งู พาไปเบิ่งอันเห็ดปวกหน่อยปะ
โอ้ย ขามาเลย
นะสิชวนไปเบิ่ง แล้วก็ไผ่ห้องห้ามไป เจ้าว่าจุบูจุบิอยู่บ่จัก ฮะ นั่น เฒ่าเจ้ยเห็นหมู่เห็ดปวกว่าซะ ได้ คือสิเห็นเสี่ยวมันเลยบาดนี้ หมู่มันมาเลย เห็นเสี่ยวมันอยู่บาดนี้ อยู่ในมัน อันกกอันนั้นมันบ่ออกบ่เห็ดก่อนะ อยู่ในหั่นนะเฮ้ย นั่นบ่เฮาเขี่ยอันนั้นนี่ จะมาออกบ่จ๊ะ ฝนตกรินเบิดมื้อ เบิดมื้อ เบิดเว็น เบิดมื้อ ทั้งกลางคืนกะตก กลางเว็นกะตก ตกตลอด 24 ชั่วโมง มื้อนี้หั่น โพดโพ สมกะดอ มาเลาะหาเห็ดพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวบัวไลแหน่เด้อพี่น้อง ป้าลุงทุกท่าน อย่าลืมเข้ามาเบิ่งมาชม อย่าลืมเข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้อง เห็นบ่เฮ้ย ไม่มีเลย เห็ดปวกบ่ออก เฮาเคยเก็บในนี่เนาะ ไป ยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ไปลูก ลุย เฮาสิลงห้วยพี่น้อง ได้หยังเฮาก็เอา หน่อไม้นี่คือสิมีอยู่ดอก เฮาบ่หา คันมีเฮาก็เอา คันหน่อไม้ก็ดี เฮาสิเอาไปต้มกิน ตะกี้พ่อเจ้ยไถนาได๋ ไถขุดนา ชวนพ่อเจ้ยลงห้วยก่อนวะ มีหยังก็เอาพอได้กินยามแลง แม่มี่นะเพิ่นว่าตกสะดุ้งตั้งแต่เช้าๆ แต่ว่าสาวบัวไลบ่ได้มานำ อันนี้หมู่เห็ดปวก สองลบเลยแม่มี่นะ สาวบัวไลบ่ได้มานำ สาวบัวไลหนักหัว เจ็บหัว เจ็บหัวแฮง เห็ดหยังเฮ้ยนะ ยิงดู ยิงขาวๆนะมา
เห็ดอัน เห็ดย่าง
ฮะ
เห็ดย่าง
อ้าตุ๊ ฮะ <laughs> สิเอามาแกงแลงบ่เฮ้ย จับดูหำ จับกระเพาะอะ อู้
เห็ดอีหยังเนาะ
อ้า พี่น้อง โพดโพ จะมาแกงแลงหม้อเดียวเต็มเลย แต่ว่ากินบ่ได้ มันคล้ายๆกับเห็ดหลินจือเนาะ
ยาดี
แต่มัน อันนี้มันบ่แม่นยาดีดอก
ยาบ่ดี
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 เอาไว้ให้เขาเจ้าซะ ไปหาย่าง เออ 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 เจ้าว่าหน่อไม้ไล่ออกบ่เจ้าเฮ้ย ไปพี่น้อง ไปเลยๆ แม่มี่น่ะชวนไปเลยๆ พี่น้องเอ้ย บ่มีหม่องหยุดหม่องหย่อนดอก พี่น้อง เฮามาเฮาเห็นเห็ดขยาอยู่ โพดโพพี่น้อง
ไปมา
ป๊าด
มันสิใหญ่ยาวกัน
ป๊าดพี่น้อง โพดโพ เป็นสันเป็นสันอยู่ อันนี้บ่แม่นเห็ดกินเด้อพี่น้อง หมู่เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย อันนี้คือหมู่เห็ดปวก บ่แม่นเห็ดกิน สิว่าแนวใด หลายหลาย พากันขวามไปยังเนาะ อันนี้เนาะ ป้ากับหลานชาย ป้ากับหลานชายขวามไป จะไปเบิ่งเห็ดว่าซั่น พอเจอน่ะสิอันกางมอง บ่ฮู้สิได้หรือบ่พี่น้องเอ้ย รอลุ้นรอชมนำกันพี่น้อง สะดุ้งเพิ่นก็จักถือไปหยังเนาะอันนี้เนาะ แบกสะดุ้งไปนำ อ้า หมู่เห็ดปวกนี่หลายอีหลีเนาะ เจ้าเห็ดปวกขยาอยู่บ่จ๊ะ ตอนนี้พ่อเจ้ยเพิ่นกำลังกู้มองพี่น้อง มาลุ้นพี่น้องสิได้หรือบ่ มันหลุดเด้ พี่น้อง ยุง โพดโพ ใส่มองปลาขาวเด้พี่น้องนี่ ปลาขาวก็เอา ปลาซิวก็เอา ถือคุไปนำสิว่าได้ ยุงก็ยุงลาย อ้า พี่น้อง ปลาขาว
ปลาตัวใหญ่
ขาวตัวใหญ่อีหลีพ่อ นี่พี่น้อง โอ้ย ป๊าด พี่น้อง ขาว ขาว มันพี่น้อง สิได้จับอันมองเด้อพี่น้อง พี่น้อง เฮาก็สิเก็บปลาก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บปลาก่อน สั่นๆ ออกแล้วเก็บ พ่อเจ้ยไปใส่ต่อ ปลาขาว ปลาซิวขาว ยุงกะหลายๆ ซะ ลงน้ำเลย มีปลาคองพี่น้อง ปลาขับคอง ทอดแซ่บคือหยังนี่ บางคนก็กินอันนั้นโลด ล้างๆ ก็กินโลด พ่อเจ้ยใส่ต่อ ได้อยู่พี่น้อง ได้บ่หลายปานใด เพราะว่าน้ำมันหลายเด้ รอลุ้นอีกพี่น้อง รอลุ้นอีก เห็ดก็จะแม่นงามแท้ๆ มื้ออื่นสิได้ไปหาเห็ดอยู่นี่ พี่น้อง พ่อเจ้ยสงสัยปลาซิวหยังคือใหญ่แท้ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ส่ำปลาขาวเนาะ
ส่ำนิ้วมือ
ส่ำนิ้วมือ จนอยากส่ำนิ้วมือ
ตัวซิว
แต่พออู้อยู่ดอก รอถ่าเขาพี่น้อง
บ่ทำไปเก็บไปดูของมันเลย
น้ำค่อนยางขึ้นมา ป๊าด กกอันนี้ใหญ่พี่น้อง โอ้ ของย่างอยู่ โอ้ย ยุงกินพี่น้องเอ้ย สิบ่ไหวแล้วแหละ จังได๋สิชวนพ่อเจ้ยกับแม่มี่เมือแหละ ยุง ยุงพะยุงลายปื้นมาเด้ มาถือยากันยุงมานำพี่น้องเอ้ย ยาอุดยุง ยามฝนนั่นยุงนั่นพิลึกพิโล โพดโพพี่น้องเอ้ย พ่อเจ้ยยังใส่ต่อเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงเลยพี่น้องเอ้ย ชวนเมือ ยังสิใส่เบิ่งซะก่อนว่าซั่น ยัง แม่มี่ก็ยังตึกสะดุ้งอยู่พู้น ยังทันได้มา ใส่มองถ่าเพิ่น เมือแล้วพี่น้องเอ้ย ยุงกินก็พอยุงกิน ลูกชายข่อยกับยุงสิกิน ใส่โส่งขาสั้น เบิ่งปลาพี่น้อง เห็ดก็ได้สามดอก เห็ดกอ มื้ออื่นสิไปหาเห็ดอยู่บ่จ๊ะ ก็ได้พอหมกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปลาซิวเฮา บ่แม่นปลาซิวเด้อพี่น้อง ปลาขาวน้อย นี่กุ้งสองมองพี่น้อง เด้ แม่นปลาบ่ ได้นะ ตัวหนึ่ง มองก็มองขาดตัวนั้นนะ ปลาซิวขาวพี่น้อง เบิ่งแน่ยุงกิน โพดโพ มาเด้อพี่น้อง ไปเลยเด้อพี่น้อง อำลาพาจาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน ให้ร่ำให้รวย เงินไหลนองทองไหลมา ยุงขบแฮง สิชวนเมือเลยพี่น้อง พอหมกหน่อยหนึ่งแล้วก็ดิ สิเมือแล้ว อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี